เอาละครับ สวัสดีเพื่อนที่น่ารักนะครับ มาอยู่กับผมแบงค์กับเกม NFT Farmplanet ที่อยู่ใน BSC นะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำเพื่อลงทุนคิดวิเคราะห์แยกแยะไต่ตองการ Farmplanet นะครับ เป็นในรูปแบบ 3D Metaverse นะครับ Play to Earn ก็มี 2 หมวดนะครับ PVE กับ PVP ก็ PVE เราก็ฟาร์มปกตินะเพื่อนๆ แล้วก็ PVP เนี่ยเราต่อสู้กับคนอื่นนะครับ เป็นการต่อสู้เป็นการกลั่นแกล้งอะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูใน teaser ก่อนก็ได้ หรือว่าเพื่อนๆไปดูใน YouTube ของช่อง Farmplanet ได้เลยนะครับ เขาก็ทำ YouTube ไว้แล้ว ตัวเกมใช้ในระบบของ Unity อย่างที่เพื่อนๆรู้กันว่ายุคสมัยนี้ Unity ครองโลก <laughs> โอเคนะครับ อันนี้น่าจะเป็นหมวด PVP นะครับเพื่อนๆ นี่เพื่อนๆเห็นไหมมันมีเรื่องของตัว cooldown ตัว teaser ก็ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะ เอ้ยแป๊บนึง โอ้ยนี่เหรอ PVP แบบนี้เหรอ เฮ้ยเจ๋ง ยิงกันอย่างนี้เลยใช่ไหมโหดร้ายมากเลยนะครับ เออ ต่อไปจะเป็นเทพคริปโตแล้วนะเนี่ยนะ PVP ต้องมีคนที่แบบว่าสายเติมแน่ๆเพื่อนๆเติมคริปโตอะไรเงี้ย เพราะว่าผมไปดูใน white paper คร่าวๆแล้วนะครับ มันมีในเรื่องของระบบการป้องกัน หรือว่าระบบที่ safety นะครับ คนที่เล่นในหมวด PVP นะ เออ มันน่าจะมี 2 หมวดแหละให้เราสร้าง PVP อาจจะได้ reward เยอะกว่า PVE อาจจะได้ reward น้อยกว่าอะไรอย่างนี้นะ โอเคนะครับ ในเรื่องของ Gallery นะครับ หรือว่ารูปภาพเนี่ยก็เมื่อกี้นะครับ teaser เมื่อกี้แหละ ก็รูปภาพตามนี้เลย ส่วนตัวผมชอบนะครับ ภาพมันเหมือนเกมใน Steam เลยอะถ้าเกมใน Steam เป็นแบบนี้อะใครเขาก็ซื้อมาเล่นกันนะครับเพื่อนๆ โอเคนะ ต่อไปเป็น Collection NFT หรือว่าตัว land เนี่ยแหละนะครับ เพื่อนๆ มีทั้งหมด 4 ระดับ ระดับ Common Uncommon Rare และ Legendary เพื่อนๆ สามารถไปสุ่มได้นะครับ หรือว่าถ้าใครไม่ทันในเรื่องของตัว Pre-sale อ่ะ ก็รอมาซื้อในตลาดได้นั่นเองนะครับ Market Price นะ เออไม่ใช่ Market Page นะครับ ต่อไปเป็น Roadmap นะครับ เฟส1ตอนนี้สำเร็จไปเรียบร้อยละนะครับ เฟสที่ 2 ตอนนี้ยังมีช่องว่างอยู่นะครับ แล้วผมจะบอกเพิ่มเติมไอ้ตัวนี้ให้เพื่อนๆอีกนะครับ เกมนี้ผ่าน Audit ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆ ไปดูใน White Paper เดี๋ยวผมพาไปดู โอเคนะครับ ในเรื่องของตัว Roadmap ผมว่าตรงนี้ยังคาดหวังอะไรยังไม่ได้นะครับ เพราะตัวเกมเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเปิดก่อนเปิดหลังนะเพื่อนๆว่าทำตาม Roadmap หรือเปล่านะครับ เออเนี่ยมันเลื่อนเหมือนเกมอะไรวะไอเนี่ยตรงเนี้ยมันเลื่อนนะน่ากลัว <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นนะครับ ตัวทีมนะครับก็สามารถเข้าไปคุยใน Telegram กดตรงนี้นะครับ มันจะเข้าไปแชทของตัวอะไรเนี่ย C C O นะครับ แล้วก็ทีม dev นะ อันนี้คือ dev นี่ไงเพื่อนๆ เออ นี่ไง อยากคุยกับ dev ไม่ใช่เหรอ เข้าไปเสนอ dev ดิ <laughs> อ่ะ โอเคนะครับ ก็ตรงนี้มี 3 คนนะที่เราเห็นนะครับ แล้วก็มีโซเชียลในการติดตามอยู่ที่ 3 อันอยู่ในหน้าเว็บ แต่ white paper มีเยอะนะเพื่อนๆ ในเรื่องของตัวโซเชียล ต่อไป white paper นะครับ มีอะไรที่เขาบอกเล็กๆ น้อยๆนะครับ ในเรื่องของตัวนี้นะครับ อะไรคือในเรื่องของ Farmplanet นะครับ เพื่อนๆก็มาดูกันได้นะครับ PVP เป็น 1 ต่อ 1 นะ เออนะครับ peer to peer นะ นี่ครับ 1 ต่อ 1 เลยเหรอ โอ้โหผมยิ่งแบบ1-1 ไม่ไหวอยู่อะสู้ 1-1 ใครไม่ได้เลยนะครับ อาจจะไม่เล่น <laughs> ต้องดูไปอีกยาวไกลนะครับผมในรูปแบบของ PVP ผมว่า PVE เนี่ยก็เป็นการทำฟาร์มปกตินะครับเพื่อนๆแต่ PVE เนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่ามันจะเป็น PVP แบบ System นะครับเพื่อนๆแล้วก็เป็นการต่อสู้ในเรื่องของตัวอาวุธครับอาวุธในการสร้างการป้องกันอย่างที่ผมบอกนะครับต่อไปเป็นตัว land นะครับ land มีทั้งหมด 10,000 land หรือว่า 10,000 NFT นะครับก็ตรงนี้โซเอาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในรอบแรกนะครับในรอบแรกใครที่กดทันเนี่ยคือราคา 70 เหรียญนะครับเพื่อนๆ ก็เอา 2,500 ไปคูณกับ 70 เหรียญนะครับรอบที่2นะครับจะเปิดขายในวันที่ 23 นี้ไม่ได้เปิดขายดิต้องบอกว่าเป็น Pre-sale ก็คือแย่งกันกดนะเพื่อนๆก็ถ้าใครกดทันนะครับเพื่อนๆต้องเตรียมเงินไว้100นะ100 เหรียญนะครับ100 เหรียญเขาบอก100 เหรียญนะเพราะว่าไอตัวเหรียญอันนี้ยังซื้อไม่ได้อะผมก็แปลกใจทำไมไม่ใช้เหรียญตัวเองกดวะไม่มีนะครับอันนี้ยัง buy ไม่ได้ก็แป๊บนึง ผมขอเช็ค Website ก่อน farmplanet.io โอเค อ่ะนะครับก็ land นะครับก็อย่างที่เราบอกไปมีทั้งหมด4ระดับแล้วก็ในเรื่องของอื่นๆตรงนี้เพื่อนๆไปเพิ่มเติมกันได้นะครับเพราะว่าผม ไม่อยากลง detail เท่าไหร่ <laughs> ตรงนี้ผมขอข้าม detail แล้วกันนะครับเพราะว่ามันก็เป็นแค่ตัว land ตัวหนึ่งที่เอาไว้สร้างในเรื่องของตัวฟาร์มนะครับนี่นะไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ เพราะว่ามันก็ผมว่าเพื่อนๆไม่ชอบหรอกนะครับที่แบบว่าอ่านรายละเอียดอะไรอย่างนี้พี่ผมกดแปลก็รู้เรื่องแล้ว <laughs> อ่ะโอเคนะครับหมวด PVE หมวด PVE สิ่งที่น่าสนใจนะครับในเรื่องของตัว เหรียญนะครับเหรียญ Gold Coin กับเหรียญ Diamond เนี่ยมันมีอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆมาดูตรงนี้ครับในเรื่องของตัว ทรัพยากรนะครับนี่ทรัพยากรตัวนี้จะเป็นระบบ ตัวอะไรนะผมจำไม่ได้ตัวของ System หรือว่าตัวของ ไอ้พวกเนี้ยนะครับไอ้พวกไม้พวกหินพวกอะไรเนี่ยมันจะสอดคล้องกันนะครับเพื่อนๆตรงนี้ก็น่าติดตามนะ โอ้โหเป็นเกมหนึ่งนะครับหรือว่าเป็น Farmer World หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เดฟ Farmer World แอบมาทำหรือเปล่านะครับส่วนตัวถ้าผม จะไป Farmer World ผมว่าน่าจะมาเกมนี้ดีกว่านะครับเกมนี้น่าลุ้นนะถ้าใช้เหรียญแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่คลิกได้ด้วยเป็นรูปไม้ เท่ดีว่ะ นี่ไงหินสวยนะเขาใส่ใจ detail อ่ะแค่นี้ยังใส่ใจเลยเว้ย ตัวในเรื่องของ Energy นะครับอันนี้ผมขอแปลแล้วกัน ในเรื่องของตัวพลังงานนะครับที่ดินแปลงคุณให้พลังงานทั้งหมด50คะแนนต่อวันจะถูก reset 24 ชั่วโมงนะครับการเพิ่มนะครับผม การเพิ่มก็ ใช้พลังงาน50ปึ๊บปึ๊บนะครับเพื่อซื้อพลังงานคุณจะต้องแปลงเพิ่มสูงสุด4ที่ดินแปลงนะครับเท่ากับ200แปลว่าเราจะขยายได้หรอ พลังงานใช้จ่ายไปกับอะไรนะครับ ก็ใช้กับคาถาการสร้างการซ่อมแซมการเพาะพันธุ์นะครับคาถานี้ผมแปลกมากเลยนะไล่ผีหรือเปล่า <laughs> ต่อไปในเรื่องของตัวอาคารนะครับ ก็ต้นทุนระยะการก่อสร้างตรงนี้ เฮ้ย เจ๋งอะผมว่าเกมแม่งแบบ เฮ้ย น่าติดตามนะ เพื่อนๆ ผมว่าเกมนี้ผมต้องกำเงินไว้แน่นๆแล้ววะต้องกดในเรื่องของตัว Presale ให้ได้ Farmplanet หรอ น่าสนใจ นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของ คิดในเรื่องของตัวนี้ด้วยนะครับ นี่ไงเพชรที่จำเป็นในการใช้ ผู้สร้างต้องมีปุ๊บ นี่ต้องมีตัวของคนด้วย ต้องมีคนสร้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะ อ๋อ ต้องมี4 farmer 4 builder <laughs> เพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่นะ ว่ามันเป็นอะไรที่แบบใหญ่อ่ะ มันเป็น meta อะไรจริงๆนะครับ meta work work เลยอ่ะ โคตร work <laughs> ต่อไปเป็นการสร้างนะครับไอ้ตรงนี้น่าจะเป็น ไม่ใช่ดิ การสร้างอะไร เมื่อกี้สร้างไปละ ตัวละครนะครับ ตัวละครก็มีทั้งหมด 6 ตัวนะครับ ก็เป็น hunter ชาวนา ช่างก่อสร้าง นักสู้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นในหมวดของ PVP หรือว่าเอาไว้กันค่ายเราอะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆ เรียกค่ายได้ไหม ต้องเรียกว่าฟาร์มเนาะ เอาไว้กันฟาร์ม แล้วก็ช่างฝีมือนะครับ หรือว่าเป็นพวก อะไรนะ อาชมิดอะไรเนี้ยนะครับผม ใช่ไหม blacksmith ดิ ทำไมเขาไม่ตั้งเป็น blacksmith วะ แล้วก็ miner นะครับ นักขุดเหมืองนะ ตัวนี้เป็นการขุดนะครับ เป็นรายการเพิ่มพลังแน่เลย ถ้าผมว่าเพิ่มพลังในการขุด ผลผลิตในการขุดนะครับผมก็ไอตัวการ์ดนี้จะเป็นในการคูณในการขุดนะครับ ตัวอย่างนักขุดอันดับ 1 จะให้เพชร 1-2 เม็ดต่อครั้ง นักขุดอันดับ 5 จะให้เพชรคูณ 2-4 เม็ดต่อครั้งเลย แต่เพชรไอ้พวกนี้เพื่อนๆก็ลองไปดูในการสร้างบ้านนะ <laughs> เฮ้ยเสียงเพี้ยนละโอเคนะครับ ต่อไปในเรื่องของตัว quest รายวันนะครับ ตรงนี้อย่าพลาดนะ dev นะครับ อย่าเหมือนฟาร์มอย่าเหมือนไอ้วานากะนะ นะครับ เหมือนนี่เจ๊งเลยนะ คูณ 2 นะครับ อันนี้เป็น quest รายวันนะครับ แล้วก็มี quest รายอาทิตย์ คิดดีนะครับ ทีมงานดีมากนะ ก็ขอให้เกมแบบเปิดเร็วๆนะครับ ผมก็อยากจะเล่นแล้วแหละ ดูแค่ white paper ก็สนุกแล้วอะ ต่อไปในหมวดของ PVP นะครับ PVP System นี้ผมขออภัยเพื่อนๆจริงๆนะครับ ผมเข้ามาดูตอนแรกผมก็นั่งดูแล้ว มันคืออะไรวะขนาดผมแปลแล้วนะ ผมยังไม่เข้าใจในเรื่องของระบบตรงนี้นะครับ เนี่ยไอ้ตรง PVP เนี่ยนะครับ ในการ PVP คุณต้องใส่โทเค็นเป็นจำนวนหนึ่งในกระเป๋าของรางวัล โทเค็นของเกมคุณจะต้องเสียหายต่อการต่อสู้ คุณจะถูกกำจัด ในวงเล็บระดับด้วย นี่แหละมันแปลแบบ อย่างที่เพื่อนเห็นนะครับ ตรงนี้ผมก็ขออภัยเพื่อนด้วยแล้วกันนะ อ่ะต่อไป roadmap เราพูดถึงไปแล้วนะครับ ก็เฟส 2 ตอนนี้อย่างที่เรารอรุ้นนะครับ ในเรื่องของ whitelist ผมจะบอกเพื่อนนะครับ whitelist airdrop อะไรผมจะไม่ยุ่งนะครับ ผมจะไม่ยุ่งลิงก์อะไรต่างๆ ทั้งสิ้น จะไม่กดลิงก์จะไม่กดอะไรต่างๆ ถึงมันจะปลอดภัยก็เถอะนะเพื่อนๆ ก็ขอไม่ดีกว่าละกันนะครับ ก็ต่อไปเฟสที่ 3 นะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัวPancakeSwap นะครับ หรือว่าแล้วก็ CoinGecko ที่จะมีนะครับ สิ่งที่อยากเห็น beta ก็คือในปีหน้าเลยนะครับ นี่ไง Farmplanet Beta <laughs> ปีหน้า โอเค โอเคได้อยู่นะ ปีหน้าปุ๊บเครื่องบินก็มีประมาณสัก 20 ลำอะไรอย่างนี้ ก็พร้อมที่จะเล่นเกม Farmplanet เลยทันที เสียใจอ่ะ แบบรอซื้อตั้งแบบเดือนพฤศจิเลยอ่ะเพื่อน โอเคนะครับ อ๋อ Farmplanet มีในเรื่องของตัวสัญญาณโทเค็นแล้วนะครับ supply นะครับ มีทั้งหมด 10,000 นะครับ 10,000 นะ ใช้ ตัวย่อทั้งหมด 9 ตัวป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้น่าจะเป็นไอ้นี่ทศนิยมนะครับ 9 ตำแหน่ง ทุกทีมันจะเป็น 18 ตำแหน่ง ผมไม่เคยเห็น 9 เลย นะ ตัวนี้เป็นสัญญาณโทเค็นนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาสัญญาณโทเค็นไปเช็คใน PooCoin ได้นั่นเองนะเพื่อนๆ โอ้ย ตรงนี้คริปโตไอตัวของอันนี้จะขึ้นแล้วเหรอ จะไป 1 เหรียญแล้วจ้านะครับ มายัง นี่ไง Farmplanet เอ้า อย่าบอกนะซื้อได้แล้วอะ ยังดี นี่ตรงนะครับ อันนี้คือเราเอาสัญญาณมาจากตรงนั้นนะครับ ไม่มีผิดพลาดนะเพื่อนๆ นี่ไง FPL เรียกยากชิบหาย ตั้งชื่อใหม่ดิ มัน <laughs> ก็ตั้งชื่อตามข้างล่างแหละเพื่อนๆ นะ ก็เป็นจริงๆ น่าจะเป็นแบบคริปโตนะ คริปโต Farmplanet อะไรเงี้ย เขาไม่อยากใช้คำคริปโตแล้วเพื่อนๆ คริปโตเยอะละ <laughs> ตรงนี้นะครับก็มาเช็คได้นั่นเองนะครับ ก็โทเค็นมีเยอะพอสมควร สภาพคล่อง แล้วก็ตัว land เอ้ย ฮะ อันนี้โทเค็นอันนี้เหรอ อย่าบอกนะมีโทเค็นเพิ่มอ่ะ โอ้ อันนี้ นะครับ แล้วก็มีการล็อกนะ ล็อกในเรื่องของ ทีมนะครับ ไอตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ล็อก 6 เดือน ตรงนี้สามารถไปกดดูลิงก์ได้นะครับ เฮ้ย เขาแบบว่านี่มากเลยนะเพื่อนๆ เขารู้สึกว่าแบบให้เช็คได้ด้วยอ่ะ เป็นทีมงาน dev ที่ผมแปลกใจทีมงานหนึ่งเลยนะ ส่วนมากเราต้องไปหาเองนะครับ BC สแกนเนี่ย หรือว่าไอตัวสแกนเนี่ย เราต้องไปหาเองว่ากระเป๋า dev กระเป๋าอะไร กระเป๋า dev ตอนเนี้ยเหรียญมันเป็นยังไงบ้าง มันล็อกอยู่ปะวะ หรือมันแอบมาขาย แต่ตัวนี้คือเขามีลิงก์ให้เราไปดูเลยอ่ะ เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ อ่ะ ต่อไปก็ในเรื่องของตัว อันนี้น่าจะเป็น Pre-sale นะ Pre-sale วันที่ 25 นะครับ อ๋อ อันนี้ผมขอแปลแล้วกันนะครับ เผื่อผิด Pre-sale วันที่ 25 นะครับ เวลา 17 นาฬิกา ราคา 1 BNB นะครับผมก็จะเท่ากับ อ๋อ เขาจะเปิดพร้อมกับไอตัวเหรียญของเขาเนี่ยเลย แล้วก็ตีมูลค่าเป็นตัวเหรียญ เพื่อนๆก็ลองดูนะครับ นี่นะ ราคา 1 BNB เตรียมไว้ 1 BNB นะครับเอ้ย มันรู้สึกน่ากลัวปะมันแพงเกินไปอะเพื่อน โห 1 BNB เลยเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้เป็นในเรื่องของตัวเหรียญโทเค็นนะครับ ตัวเหรียญโทเค็นคือมาจะมาวันที่ 25 ก็คือสมมุติถ้าเขาเปรียบเทียบนะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อ 1 BNB เพื่อนๆจะได้ทั้งหมด 3,450,000 FPL นะ <laughs> ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวสภาพคล่องล็อกเหรียญ1ปีนะครับเพื่อนๆแล้วต่อไปก็เป็นราคาปกตินะครับ อันนี้น่าจะเป็น ไอตัวอะไรเนี่ยเขามีลิงก์ให้เราดูอยู่นะ นี่ไง Presale แล้วอันนี้เป็นอะไรต่อ ดูไปก่อน ขายส่วนตัวคืออะไรวะ White paper เอ้ยไอ้นั่นหรอ whitelist หรอ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ ขออภัยด้วยน่าจะเป็นเนาะน่าจะเป็น white paper แหละ ถ้าส่วนตัวเนี่ยก็คือ white paper จะมีโอกาสได้เปรียบกว่า เห็นปะ ราคาต่างกันเลยนะครับเพื่อนๆโอเค ต่อไปเป็นในเรื่องของตัว Audit นะครับ เขาใช้ตัวของInterfi นะครับ ถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะ Interfi มีความน่าเชื่อถือ ค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนตัวที่ผมไปอ่านมาคร่าวๆนะครับ อันนี้คือAudit นะครับ คนที่ทำ Audit นะ ใครที่แบบว่าจะทำ Audit อะไรอ่ะ มาเจ้านี้ดีกว่านะครับ นี่ไง Audit แล้วก็ KYC Profile นะเพื่อนๆ เขาผ่านแล้วนะครับ เขาติ๊กเขาผ่านแล้วนะ เห็นปะ Audit อะไรเขาผ่านเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการยืนยันนะครับ Farming Tail นะครับ ได้ยืนยันกับ Audit ของ Interfi เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าเกมนี้ไม่ rug pull แน่นอนนะครับ เพื่อนๆมาลงทุนอย่างสบายใจได้ แต่มีอย่างเดียวนะครับ ที่ยังไม่สบายใจก็เรื่องของตัวทีมงานที่ยังไม่ได้เปิดหน้าตา แต่ถ้ามี Audit เราก็สบายใจได้แล้วแหละ เราก็มาดูหน้าไอหน้าตาทีมของ Audit นี้แล้วกัน <laughs> นะ ก็Audit โอเคนะครับ ต่อไปเป็นโซเชียลนะครับ โซเชียลก็เพื่อนๆไปติดตามได้ในนี้ ผมแนะนำนะครับให้มากดลิงก์อะไรต่างๆใน Official ดีกว่า หรือว่าใน White Paper เพื่อความเชื่อมั่นสำหรับในการกดลิงก์เพิ่มไปอีก 99% อีก 1% นะครับ ก็เพื่อนๆอย่าไปกดลิงก์มั่วแล้วกันนะ เดี๋ยวลิงก์ตรงนี้ผมจะไปแปะไว้ข้างล่างใต้คลิปให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับ ใครที่สะดวกอยากกดในหน้า White Paper ก็ได้ ใครที่สะดวกใต้คลิปก็ลองกันดู โอเคนะครับ ประมาณนี้ Farmplanet นะครับ ผมไม่ได้ปล่อยกาวไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆ ส่วนตัวความรู้สึกของผมอะผมชอบจริงๆ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผิดหวังกับ วานากะนะครับ มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้กำไรเลยนะไอ้วานากะนะครับ โอ้โห นะ ก็พูดแล้วก็รู้สึกเศร้าใจ <laughs> โอเคนะครับ Farmplanet จะเป็นยังไงนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจกันดู ส่วนตัวถ้าถามว่าผมจะเข้าไหมครับ หรือว่าวันที่ 25 จะเป็นยังไง วันที่ 23 วันที่ 25 เนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าผมจะเพิ่มในเรื่องของตัวระยะเวลา หรือว่าเพิ่มตัวของผมเองหรือเปล่านะครับ เพราะถ้าผมเข้าเกม ผมต้องจัดเวลาใหม่นะครับเพื่อนๆ ประมาณนี้เลยนะ โอเคนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ ประสบความสำเร็จในโลกของ NFT ใครที่พลาดอะไรไป หรือว่าใครที่ยังไม่ได้เข้าเกมไหนนะครับ ก็ลองดูเกมนี้เป็นเกมแรก แล้วก็ศึกษาเกมนั้นให้ถึงกึ๋นให้ถึงแก่นแท้ใน ของเพื่อนๆเลยนะครับ รักษาสุขภาพกันดีๆ เอาไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายจ้า